ฮัลโหล หนึ่ง สอง พ่อลงแม่ลง พ่อม่อนแม่ม่อนเน่อ พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮานะครับ ตี้อยู่ในวัดนี้นะฮะ ในวัดนี้ก็ลองเบิ่งเน่อ เผื่อมีหน้าตี้เอ็ดพะหยังเนาะ เผื่อมีหน้าตี้เอ็ดพะหยังก็ลองเบิ่งด้านความสะอาดนะครับ บ่ว่าถุงยาง บ่ว่าขวดน้ำครับ บ่ว่าอาหารเศษอย่างต่างๆ หมู่บ้านเฮาจะต้องซ่อยกั๋นนะ ซ่อยกั๋นเบิ่งตวย เอาถุงดำเก็บ ต๋อนนี้แม่บ้านเก็บ ล้างห้องน้ำห้องน้ำ ซ่อยกั๋นจะนี่ดีละ ครับ ย้ำซ่อยกั๋นเบิ่งตวยเน่อ นะ ซ่อยกั๋นเบิ่งนะ ซ่อยกั๋นดูแลความเป๋นระเบียบเรียบร้อย ครับ มื้อนี้มันพูก อดเอาสองมื้อนะ สองมื้อก็คงจะเรียบร้อยละงานเฮานะ ครับ ก็ต้องขอขอบคุณทั้งหมดเน่อ พ่อบ้านแม่บ้านหมู่เฮา ทั้งวัดทั้งวา ท่านพระครูก็เต็มตี้ เฮาจะละบ่ได้นะฮะ วัดนี้ต้องซ่อย ท่านพระครูก็เอ็ดนะ หมู่เฮาต้องซ่อยกั๋นไป พ่อลงแม่ลง ผู้คนหนุ่มเนาะ ต๋อนนี้ก็มีหลายท่านอยู่นี่นะ ซ่อยกั๋นหนเก้าอี้ หนโต๊ะ หนหยังไปจัดหื้อพร้อม เตรียมพร้อมนะครับ บึดต๋อนแลงเฮาก็จะได้ไปแห่นะครับ ไปนะครับ ฮับผ้าไตรมาจาก อบต. ก็จะได้แห่มาเถิง มาบ้านโขนะ จะแห่บ้านโข เฮาไปเจ้าหลวง เจ้าหลวงเสร็จแล้วครับ ก็มาเฮียนไทพวน เฮียนเจ้าหลวงเจ้าปู่ เฮาก็จะรำถวาย เฮาจะทำอบรมสมโภชองค์ผ้าไตรนะ ผ้าไตรพระราชทานตรงนั้นนะครับ อันนี้ก็เรียนแจ้งเน่อ บึดสัก 4-5 โมงมันฮ้อน ครับ บ่สายก็อันเลยตี้ซ่อยกั๋นได้ ซ่อยกั๋นนะครับ ตกแต่ง เบิ่งธงเบิ่งป้ายตวยเน่อ แต่ละตี้มันอาจจะล่มจะเอียงกั๋นแล้วก็ซ่อยกั๋นเบิ่งนะครับ ป้าย เพราะมันปักไปหลายมื้อ มันล้ม อาจจะโน้มเอียงอย่างต่างๆ ก็ซ่อยกั๋นเบิ่งตวย หมู่เตาเหล็กเน่อ หมู่ตางปุ้นก็ลองเบิ่งความสะอาดแด่นะครับ ถุงยางถุงอย่างต่างๆ ก็เก็บหน้อยนึ่งนะครับ หลายตี้หลายบ่อนก็หื้อเก็บตวยเนาะ เก็บตวยนะครับ มันจะได้สะอาดนะ มันจะได้สะอาด ครับ ก็ซ่อยกั๋นนั่นแหละนะครับ หมู่เก็บขายครัวขายของก็ถุงดำถุงหยังมีก็เก็บใส่ถุงไว้เน่อ มันเต็มถุงก็เอาไปก๋องไว้ เดี๋ยวหมู่ตางบ้านตลอดเถิง อบต. จะได้มาเก็บถุงขยะ ใส่ถุงดำติ๊กๆ นะครับ บัดนี้เอาขว้างเพิด ขว้างเพิดเน่อ จ้วยกั๋นนะฮะ จ้วยกั๋นดูแลความเป๋นระเบียบเรียบร้อยนะครับ ด้วยความสะอาด หื้อมันสะอาดเข้าไว้เนาะ ฝากตวยเน่อ เอา จ้วยกั๋นผ่อ จ้วยกั๋นดำเนินก๋าน เดี๋ยวสักพักก็จะมีก๋านแต่งรถ แต่งรถตางไหนก็แต่งรถบ้านเจ้าหลวง บนก็แต่งเจ้าหลวง ตวงแต่งบ้านไทพวนนะครับ เพื่อเลี้ยวผ้าอย่าง เปิ้นเขาจะได้เฉลิมฉลองตวย เอาต๋ามนี้เน่อ ฮัลโหล โต๊ะแถวหน้าเวที เก็บกำเน่อ ยามไอ้มวยจะมา เวทีมวยจะมานะฮะ เก็บถอยมาได้เน่อ เวทีจะขนาดเลยยังบ่ฮู้เตื้อนะครับ เดี๋ยวซ่อยเบิ่งเรื่องโต๊ะ เรื่องเก้าอี้ เฮาเก็บรวมไว้ก่อน เก็บรวม เก็บเข้าไว้ข้างๆ ก่อน บึดเฮาจะได้จัดแหมกำนึ่ง จัดนั่งข้างนอก นั่งข้างใน บึดจะมีมวย 12 คู่กั๋นบึดนี่นะ เผื่อมาเบิ่งเนาะ เผื่อจะมาชอบมวยก็มา บึดน่ะ ครับ ซ่อยกั๋นเผี้ยวกั๋นอย่างกั๋นเน่อ เก็บโต๊ะ เก็บเก้าอี้ไปก่อนนะครับ ยามมวยมาก็กางแล้วก็เดี๋ยวบริเวณของมวยอะ มันจะกว้างมาเลย เดี๋ยวหมู่ห่วงมวยเขาจะบอกเรื่องเก้าอี้น่ะ เดี๋ยวจะเอาแหวก แหวกเน่อ ซ่อยกั๋นคนละตี้ ตอนนี้เริ่มมาแล้วเน่อ คนเน่อ เมื่อกี้จังหวัดหัวล่ำไปบ้านปงสนุก เมืองปัวพุ้น บอกบ่ใจ้ มันต้องถอยมาเพ่ บ่ผ่อป้ายหั้น แล้วตอนนี้เขาไปตวยหาว่าน่ะ บ่เบิ่งที มึงไปเฝ้าอยู่ปู๊นไป โดนไปเฝ้าอยู่บนปู๊น ควักบนหมด เข้านี่ เข้านี่อีกอะ หื้อเปิ้นไปอยู่ตรงบน นั่นเก็บออกไปหมดก่อนเน่อ เปิ้นเฮาก็จะจัดเบอร์ เรื่องเก้าอี้น่ะ เปิ้นเฮาจะจัดเรื่องไฟของกั๋นนะฮะ หมู่ไฟฟ้าซ่อยกั๋นเน่อ เพราะมันมืด คืนนี้ถ่ายรูปบ่ได้ เดี๋ยวจะต้องเอาสปอตไลท์ไปส่องนะ ส่องรูป ส่องหยัง เพื่อมันชัด เวลาถ่ายรูปจะได้ชัดเจน ซ่อยกั๋นเก็บก่อนเน่อ จ้วยเก็บก่อน เอา หนองคายนี่ <laughs> หนองคาย เลยไปเปล่า หมู่นี้มาจากหนองคายก็มาแล้ว บ้านหยังนี่ อยู่บ้านหม้อเนาะ โพธิ์ตาก ยังก็มาละ โพธิ์ตากปราจีน ตอนนี้หนองคายก็มาแล้วเน่อ หนองคายมาแล้ว ครับ ทยอยมาเรื่อยๆ มารถตู้ มารถบัส มาอย่างบ้าง รถตู้ สักคนนะมั้งนี่ 11 คน ได้ตี้นอนแล้วนี่ เอามาตรงบ้าน เมื่อคืนนี้นอนเกินนี่ อ๋อ อยู่บ้านโคเตอร์ สบาย ไม่เป็นไรมัน ดีละที่น้ำที่นั่นไปเลยแหละ เอาดีๆนะ น้ำดื่มเนาะป้อนอาทิตย์บริการเต็มที่ ครับ ถังนะ ถังนี่ป้าว่าไว้นี่ถังนี่ป้าว่าเดี๋ยวหมู่เขาจะมาลงทะเบียนไว้ถังสองถังกันเลยไว้หน้านี่เลยนั้นหน้านี่ก๊กก็ไม่นะ
ประเพณีสืบฮีต
แจน้ำตัวเอามาลงตัวเดี๋ยว
ฮอย
เอานี่ถีตีหนึ่ง
ตาม
อ๋อน้ำก็เป็นอย่างเด็กอยู่เขาขนเด็กอยู่ขนมาเอาถังมาตั้งแล้วกันนะ
ฮอยไทยพวน 24 จังหวัด ปี 2567
นี่สอง ปุ้นตัว
วันที่ 1 มีนาคม
ปุ้นเหตีไปเลยบ้านไทยพดมันมีน้ำ
2567 อยู่ทางจังหวัดน่าน
เข้านี่เข้าตั้งหลังนี่เลย
อำเภอท่า
อ้อมมาตั้งหลังนี่ได้อยู่อ่ะ เขาว่าจะขึ้นท่านก็ได้นะนั้น
วังผา
ขึ้นท่านได้ก็ขึ้นให้อ้อมมานี่เลย ขึ้นท่านกับตังขึ้นลงก็ลงกันหนู ได้กันเอา นั่นที่เราหาตังเขาเดี๋ยวจะเอาน้ำแข็งเอาตู้น้ำแข็ง มาแจ้นะครับมันห้อนตรงนี้นะ มันห้อนต้องแจ้น้ำมีน้ำกิน น้ำมันต้องห่วงไปเลย หลวงพ่อน้ำอยู่
บริเวณทุ่งนาข้างวัด สวยงามตกแต่งสถานที่ร่วมไม้ร่วมมือกันทุกฝ่าย ในอำเภอท่าวังผา
แก เอา หมู เริ่มมาแล้วเนอะหมูต่างจังหวัดก็เริ่มเข้ามาแล้วบ้านให้ บ้านเหลอ จังหวัดเหลอ เตรียมพร้อมเนอะ
พยาบาล เจ้าหน้าที่หน่วยปฐมพยาบาล โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลป่าคา อำเภอท่าวังผาจังหวัดน่าน องค์การบริหารส่วนจังหวัดน่าน
นี่สี่โมง สี่โมงทวน
เจ้าหน้าที่พร้อม
สี่โมงประเทศ
เตรียมพร้อมงานครับ งานวันที่1วันที่2 1-2นะครับงาน
เดี๋ยวให้อาจารย์ไปเล่น
1-2 มีนาคม 2567
ที่หาทาย ท่านธนัดตาผู้ถ่ายหกเลยเก็บภาพเลยเนอะ ทวน
เจ้าหน้าที่กำลังเตรียมงานอย่างคึกคักนะครับ ทุกฝ่ายร่วมด้วยช่วยกัน
ครับ สวัสดีครับ
ทุกฝ่ายสามัคคีตุ้มโฮม ฮักแพงแบ่งปัน
หนองคายนี่
หนองคายเราเดินทางมาถึงแล้วครับ โฆษกก็ได้ประกาศตลอด
เดี๋ยวพอตากหลายที่อยู่ ถ่ายรูปเก็บภาพเนอะ นี่บ้านหม้อ บ้านหม้อ <laughs> หลายที่ หลายที่ อ้าว เก็บภาพเก็บบรรยากาศเนอะ มาจากบ้าน อะ มา แม่มาถ่ายรูปจะเป็นแก้ว มาถ่ายรูป อ้าว พ่อครูมาเลย มาตากบ้านหม้อ มาถ่ายรูปก่อน
แหล่งเหมืองมหัศจรรย์ ป่าเบญจพรรณเขียวขจี ประเพณีกำฟ้า มีดพร้า คมกล้า ภาษาไทยพวน
เอา ผอ. สมศักดิ์อยู่ไหน เอาพ่อหนองเข้าไปนั่งก่อน นี่มาจากหนองคาย หนองคาย บ้านหม้อ
ขอบคุณครับ